คุณผู้หญิงคะ เครื่องนวดสบายๆค่ะ แค่ ยี่สิบ บาทเอง ตามสบายเลยนะคะ
นี่จ้ะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม สูตรนี้ไม่เพียงแต่ถนอมผ้านะ เหมือนมีน้ำหอมในตัวเลย รีบกดที่ตะกร้าด้านล่าง
คุณผู้หญิงคะหมดเวลาแล้วค่ะ เหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันสแกนให้นะคะ เออไม่ต้องค่ะ พอดีเราเปิดร้านใหม่ เลยมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าคนพิเศษ เอาไว้อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาอุดหนุนนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เงินหายไปไหนหมดอ่ะ หรือว่าเมื่อกี้ร้านรูดการ์ดผิด